สวัสดี การเปิดตลาด ช่วงเช้านะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า วันศุกร์นะครับ วันนี้เปิดตลาดมาบวกนะครับ สี่จุดสี่ห้า นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เก้าสิบจุดแปดห้า จุดนะครับ ถือว่าเปิดมาดีนะครับ แล้วก็ ทุกตลาดรู้สึกจะ สีเขียวหมดนะครับ ยกเว้น เฮลนะครับ แล้วก็ อิซู แล้วก็ปิโตนะครับ แล้วก็รีซอร์ท เทค แล้วก็ทัวริสต์นะครับ ที่เป็นสีแดงนะครับ ตรงนั้นก็เป็นสีเขียวนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูวิธีวิธีการสแกนหุ้นโดย โปรแกรมตัวนี้จะไม่มีตัวที่สแกนหุ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ตัวที่ช่วยก็คือตัว Streaming Pro นะครับ โดยใช้สแกนจากตัวนี้นะครับที่เขาสแกนไว้ให้นะครับ ครับก็เป็น Stock Scanner นะครับใจดีถ้าเกิด เราดูตรงนี้นะครับ ดูตรงตัวล่างสุดนะครับ ตัว ตัว Bullish High Volume นะครับ ซึ่งเช้านี้ก็ยังไม่มี High Volume เข้ามานะครับ ปกติก็จะต้องดูตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็น หุ้นต่างๆนะครับที่มีการ bullish นะครับ ฉะนั้นก็ ถ้าเป็นช่วงบ่ายนะครับ น่าจะน่าจะมาได้แล้วนะครับสำหรับตัว Bullish High Volume นะครับเราก็จะดูที่ Open Gap แล้วกันนะฮะตัวที่บ่งบอกว่าหุ้นมีลักษณะของการ Bullish นะครับ แล้วก็สามารถจะใช้ในการ short ได้นะครับ แล้วก็มาดูคร่าวๆแต่ละตัวกันนะครับ ตัวนี้ตัวแรกก็เป็น บี ซี นะครับ ตัวเราจะใช้ตัว บี ซี เนี่ยดูตัว บี ซี ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้ก็บวกขึ้นไปถึง ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับ เปิดแกปขึ้นมาแล้วก็ดูที่กราฟก่อนเลยนะครับ เปิด Open กลับมาอย่างเยอะเลยนะครับ แล้วก็มี Volume เข้ามานะครับ แล้วก็ดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังอยู่เหนือเส้น Signal แล้วก็ดู เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ทุกอย่างถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังขึ้นนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ ก็มี เอ ดี เอ็กซ์ มี ดี เอ บวกนั่นอยู่เหนือ ดี เอ ลบเยอะนะครับ แล้วก็มี Parabolic อยู่ด้านล่างกับปุ่มชม ไข่ปลาอยู่ด้านล่างก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่หุ้นกำลังขาขึ้นนะครับ โดยราคานั้นก็พุ่งขึ้นไป นะครับ โดยถ้าเราดู ที่ข่าวนะครับว่าทำไมถึงราคาขึ้นไปเยอะขนาดนั้นนะครับ เราก็ดูการ บทของเขานะครับ บี ซี นะครับ หลังจาก มีหนังสือเชิญชม ประชุมของบริษัท แล้วก็ดู ลักษณะของ การประกอบการนะครับ ผลงบนะครับของ บี ซี นะครับ อันนี้จะดูได้หรือเปล่า ถ้าดูไม่ได้ก็ ต้องดูอีกที่ที่หนึ่งก็คือตัว Finance นะครับ เปรียบเทียบแต่ละปีนะครับ โดยปีล่าสุดนั้นจะมี บี ไอ พี ทับ บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ก็ดีกว่าปีก่อนๆมากมายนะครับ แล้วก็ดูผลประกอบการต่างๆนะครับ ก็น่าจะเป็นไปตาม การคาดการณ์ก็คือแนวโน้มขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับ ราคาก็ มีการปรับตัวขึ้นนะครับ แล้วก็มีการตั้งแนวต้านไว้ที่แนวแนวรับไว้ที่ สองจุด หกสอง นะครับ แล้วก็มีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ สองจุดหกแปด ถ้าทะลุตัวนี้ขึ้นไปได้ก็จะขึ้นไปถึง เจ็ด กว่าๆนะครับ เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะครับ เจ็ดจุดแปด จุดอะไรพวกนี้ขึ้นไปนะครับ โดยตอนนี้ราคาก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ที่ สองจุดหกสี่ นะครับ แล้วก็ราคา average นะครับ เป็นราคา น่าจะเป็นราคาอยู่ที่ ขอดูก่อนนะครับ average อยู่ตรงไหนเอ่ย เราก็ดูอีกที่ตรงนี้ก็ได้ครับ ดูที่ราคา average จาก ตรงนี้นะครับ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดหกหก นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ สองจุดหกหก พอดีนะครับ ก็ถ้ารับที่ สองจุดหกสี่ ได้ก็ถือว่าได้กำไรนะครับ ก็เข้า สองจุดหกสี่ แล้วก็รอ short ที่ สองจุดเจ็ด กว่าๆนะครับ โดยดู หนึ่งอาทิตย์ มีเปอร์เซ็นต์บวก สิบสามจุดแปดห้า หนึ่งเดือนบวก สามสิบสามจุดเจ็ดสาม นะครับ ดูนี้นะ ดูตรงนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงถือว่ามาได้สวยงามอย่างดีนะครับ สามเดือนก็บวกไป ยี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่ามีแนวโน้ม ขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับ ถ้าดูจาก กราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นสีเขียว แล้วก็มีแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ก็มีการพักฐานที่ หนึ่งจุดเจ็ด มานานนะครับ แล้วก็มาทะลุขึ้นไป ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ บี ซี นะครับ บี ซี ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเปิดแกลบ คือเปิดแกลบนี่ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ ถ้ามีตัวใดเปิดแกลบนะครับ ถึงสาเหตุที่เราจะต้อง ดูการสแกนการเปิดแกลบนะครับ ว่ามีตัวใดเปิดแกลบได้บ้างนะครับ Open Gap นี่นะครับ เช่นตัวนี้ตัวที่ ตัวนี้ TBSP นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัว TBSP ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็บวกขึ้นไปถึง สี่จุดห้าศูนย์ เมื่อเมื่อวานนี้ได้บอกไว้ให้ดูไว้แล้วใช่ไหมครับว่า ตัวหุ้นที่เขาเปิดแกลบขึ้นมา ถึงแม้จะยังวอลลุ่มไม่เข้า แต่เขาจะค่อยๆกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ตัว T T B E S ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะฮะ ตัวอะไรนะฮะ TBSP นะครับ TBSP นะครับ TBSP นะครับ ดูว่า เห็นไหมครับเมื่อวานนี้ที่เปิดกระโดดขึ้นมา แล้วก็มีพาราโบลิกรองรับ มี volume นะครับ แล้วก็ดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี ดูที่ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ยิ่งตอนนี้มี ดี ไอ ลบนั้นต่ำกว่า เอ ดี เอ็กซ์ นี่ก็ถือว่ากำลังขึ้นได้อย่างสวยงามนะครับ ก็จะเห็นนะครับอย่างที่ ผมได้บอกไว้ในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ฉะนั้นจุดนี้เป็นการจังหวะที่เก็งราคาได้ดีนะครับ ถ้าเรา ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานราคาก็อยู่ที่ สิบหก บาท วันนี้ขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด บาทกว่าๆนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่แหละวิธีการที่เราจะ หาตัวที่มีราคาแล้วก็พุ่งอย่างนี้นะครับครับ อันดับแรกก็คือดูจากการเปิดแกลบนะครับ ต้องมีช่องว่างนะครับ แล้วก็เปิดมาต้องเป็นแกลบบวกสีเขียวครับ นะครับ ดูตรงนี้นะฮะ ยกตัวอย่างมี volume เข้า แล้วก็มีการเปิด gap แล้วก็ปิดที่สีเขียวนะครับ แล้วพอวันถัดมาก็จะเปิดที่สีเขียว นะครับ ต้องเปิดที่สีเขียวแล้วก็มีแท่งเทียน สีเขียวแบบนี้นะครับ ตัวนี้วันถัดไปถ้าปิดแบบนี้ก็น่าจะเปิดสีเขียวได้อีกนะครับ ดู indicator ทุกตัวก็ยังอยู่ในตำแหน่งขาขึ้นทั้งสิ้นนะครับ ถือว่า ไปได้สวยนะครับสำหรับ TBSP นะครับ ซึ่งถ้าเราจะดูผลประกอบการของเขานะครับ ดูที่ Finance ก็จะเห็นว่า เดี๋ยวนะครับ TBSP นะครับ ก็จะเห็นว่า พี อี อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ P ทับ บี วี นั้นอยู่ที่ สองจุดหกศูนย์ ซึ่ง สูงทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังไม่เท่าปีที่แล้วนะครับ ก็เริ่มจากปีที่แล้วมานะครับ ก็เลยทำให้ ราคานั้นกำลังเริ่มปรับตัวนะครับ ถึงแม้ว่า จะมี bid offer อย่างบางเบานะครับ เนื่องจากตัวนี้ก็มีราคาสูงนะครับ ก็จะค่อยๆทยอยขึ้นไปนะครับ และถ้าดูจาก หรือข่าวที่ผ่านมานะครับ ก็ ดูงบการเงินนะครับ ว่ามีการประกอบการ ที่มากกว่าปีก่อนๆอย่างไรนะครับ เราก็ ดูนะครับว่า ปี หกสาม กับปี หกสี่ นั้นแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ปี หกสาม อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ส่วนปี หกสี่ นั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ซึ่งขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับ ก็ทำให้มีลักษณะของราคานั้น พุ่งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็น่าจะทำ ceiling ถัดไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นหุ้นที่ เราจะต้อง ดูแล้วก็จดจำวิธีการการขึ้นของหุ้นแบบนี้สไตล์นี้ไว้นะครับ ว่าเขามี ราคาของการขึ้นไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ สามารถ จะเก็บไว้ทำกำไรได้นะครับ เก็บทำกำไรได้ก็ประเด็นก็คือว่าแต่ว่าอย่า ชะล่าใจนะครับ เพราะว่าหุ้นทุกตัวนั้นสามารถลงได้ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ขึ้นไปเราก็สามารถ short ทำกำไรได้นะครับ แต่ถ้าสักพักหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนะครับ ก็เปลี่ยนตัวก็จะไปใช้ตัวไหนก็ใช้ตัว นี่นะฮะในการสแกนก็มาใช้ตัวตัวสแกนพวกนี้ดูนะครับ ว่า มีโอกาสอย่างไรนะครับ เราก็ ดูตัวถัดไปนะครับ S and J นะครับ S and J S and J ได้ไหมไม่ได้นะครับ S and J นะครับลักษณะของเขาอ๋อเป็นการเปิด gap แต่เป็นการล่วงลงนะครับ อันนี้ก็ดูลักษณะว่าจาก เอ ดี เอ็กซ์ มี ดี ไอ ลบนั้นอยู่เหนือ เอ ดี เอ็กซ์ อยู่เหนือ ดี ไอ บวก มี ดี ไอ ลบอยู่เหนือ ดี ไอ บวก ดี ไอ บวกนั้นอยู่เหนือ ดี ไอ ลบนะครับ แต่ว่า ดี ไอ ลบนั้นอยู่ตรงกลาง ก็ยังทำให้ราคานั้นยัง ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ดู time frame zigzag ก็จะเห็นว่าราคานั้นก็ มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่ไม่ปกตินะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องจับตามองไว้นะครับ เพราะมีราคาที่ขึ้นขึ้นลงลงนี้ไม่ปกตินะครับ ก็มี volume บางเบานะครับ ตัวนี้ก็จับตาดูไว้นะครับ มีโอกาส มีโอกาส เสร็จแล้วตัวถัดมาก็จะเป็น เอส ดับเบิลยู เอ็ม ซี นะครับ เอส ดับเบิลยู เอ็ม ซี เอส ดับเบิลยู เดี๋ยวนะขออภัยนะครับ ความจำสั้นนิดนึง เอส วาย เอส วาย เอ็ม ซี นะครับ โทษทีนะครับ เอส วาย เอ็ม ซี ก็เปลี่ยนแปลงไป ศูนย์จุด สามศูนย์ นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าจุด หก นะครับ ดูลักษณะของราคา ก็น่าจะเปิด gap ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ราคาร่วงลงไป แล้วก็มีพาราโบลิกรองรับนะครับ โดยมี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นเกือบจะพ้นสัญญาณนะครับ แต่ เอ ดี เอ็กซ์ นั้นก็อยู่ต่ำกว่า ดี ไอ ลบนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ยังคง ต้องติดตามนะครับ เพราะมีราคา เกือบจะคืนขึ้นมาได้แล้วนะครับ ต้องใจเย็นนะครับ รอดูกันไปก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวถัดมานะครับ ซี พี อาร์ นะครับ ตัว ซี พี อาร์ นี้ก็น่าสนใจตัวนะครับ ซี พี อาร์ ก็เปิด gap ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ เนื่องจากว่า Indicator บ่งบอกว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็ มีโอกาสตอนนี้ก็อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ แล้วก็ มี ดี เอ ลบนั้นอยู่ต่ำกว่าเพื่อนนะครับ โดยมีราคานั้น กระโดดขึ้นไป แม้ว่าจะ ปิดสีแดงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าจุดหกศูนย์ นะครับก็มีโอกาส เราก็ต้องดูข่าวกันไว้ก่อนนะครับดูข่าวดู Finance นะครับถือว่าดีกว่าปีนี้นะครับปีที่แล้วปีปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็มี ข่าวอย่างไรนะครับ แล้วก็รอดูกันนะครับก็สรุป การดำเนินงานไตรมาสนะครับ ก็ดูว่ามีโอกาสหรือเปล่า ถ้าปีนี้เทียบกับปีที่แล้วนะครับยังถือว่ายังไม่มีโอกาสนะครับราคาตัวนี้ก็น่าจะลงต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าดูจากตรงนี้นะครับ ปีหกสามนั้นทำมากกว่า ได้กำไรมากกว่าปีหกสี่ นะครับในไตรมาสแรกนะครับ ก็ถือว่า อันนี้ยังไม่มีโอกาสขึ้นนะครับราคานะครับ แล้วก็มองข้ามไปได้เลยดู C-Man นะครับ ดู C-Man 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 ราคานั้นพุ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ ตำแหน่ง indicator นั้นดีนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับราคาวันนี้เปิดกระโดดแม้ว่าจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับก็วันนี้ก็ขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ อยู่ที่ สามจุดศูนย์หก นะครับ สามจุดศูนย์หก ก็มีโอกาสนะครับ วันนี้เราเดี๋ยวจะสรุปว่าที่ most active value นะครับก็ มีความเขียวทุกตัวนะครับมีโอกาส rebound ขึ้นมาตามตลาดนะครับ โดยวันนี้บ้านปูขึ้นไปอย่างแรงนะครับขึ้นไปถึง ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า นะครับอยู่ที่ สิบหก จุดสามศูนย์ แล้วก็หรือที่ สิบหกจุดสี่ศูนย์ นะครับ นี้บ้านปูขึ้นแรงนะครับเห็นไหม ถ้าเราดู indicator นะครับถ้าเขาขึ้นแรงตัว D ลบนั้นจะอยู่ต่ำที่สุดแล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี นั่นอยู่เหนือเส้น Signal นะครับตัวนี้ก็รู้สึกจะเป็นทำ new high ด้วยนะครับวันนี้นะครับสำหรับ บ้านปูนะครับก็ยินดีกับท่านที่ถือไว้นะครับถามว่าตอนนี้ปล่อยได้หรือยังอย่าพึ่งนะครับเพราะว่า ดูจาก indicator ผมบอกว่ายังสามารถขึ้นต่อได้อีกนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือไว้ได้นะครับเพราะว่ามี parabolic เริ่มกลับตัวมารองรับตรงนี้แล้วนะมีจุดไข่ปลาตรงนี้นะ แล้วก็ซิกแซกก็ชี้ขึ้นนะครับเพราะ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้น Signal เยอะแล้วก็มี เอ ดี เอ็กซ์ นี้มี ดี เอ ลบนั้นอยู่ต่ำสุดๆนะครับก็ถือว่าอันนี้ก็คือหุ้นที่ ท่านสามารถถือไปได้แล้วก็รออาจจะรอ short ที่ ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ รอถ้า เอ็ม เอ ซี ดี หรือ เอ ดี เอ็กซ์ นั้นเสียทรงเมื่อไหร่ ก็ให้ขายทิ้งให้ short ได้ทันทีนะครับเสียทรงก็คือว่ามี ดี เอ ลบนั้นเข้าไปใกล้กับ ดี เอ บวกหรือ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ถ้าหักหัวขึ้นไปใกล้ เอ ดี เอ็กซ์ หรือ ดี เอ บวกเมื่อไหร่ก็ให้ทำการ short ตรงนั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าก็เป็นวัฏจักรของของหุ้นแต่ละตัวจะเป็นแนวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลหรือว่าทำเป็น วี ไอ ถือยาวนานนั้นไม่ต้องนะครับวิธีการทำกำไรปัจจุบันนี้เนี่ยก่อนนี้ก็เป็นแนวโน้มนะครับ ให้ทุกท่านฟังเอาไว้แล้วก็ไปนำใช้ปฏิบัติ แล้วแต่ท่านจะนำไปใช้นะครับ ก็ขอให้เป็นประโยชน์ก็จงแก่ทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ